ต่อไปนะคะ เราจะทำการพูดถึงคุณสมบัติ Control to Compare นะคะ ซึ่งก็คือการกำหนดนะคะ ให้มีการเปรียบเทียบ การตรวจสอบข้อมูลจาก Textbox นะคะ ในนี้เราต้องการให้กรอก password ให้เหมือนกันนะคะ ระหว่าง Textbox ทั้งสอง โดยเราจะใช้งาน Web Control Compare Validator นะคะทำการลาก Control เข้ามาใน Textbox ที่สองนะคะ ที่เราต้องการเปรียบเทียบนะคะทำการเซตค่าที่ Property นะคะ ในส่วน Control to Compare นะคะ ให้เซตไปที่ Textbox Repass นะคะ ในส่วนของ Control to Validate นะคะ ให้เลือก Textbox Pass นะคะ ซึ่งก็คือช่องที่เราต้องการทำการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนที่ Error Message นะคะ ที่เราต้องการให้แจ้งเตือนนะคะในส่วนของ Set Focus นะคะ ก็ให้เปลี่ยนเป็น True เช่นเดียวกับตัวอย่างแรกนะคะ แล้วก็ทำการเซฟนะคะ และ Debug นี่นะคะ เมื่อเรากรอก password ไม่เหมือนกันนะคะ จะมีการแจ้งเตือนเป็นข้อความ Error Message ขึ้นมานะคะ แต่เมื่อเรากรอก password เหมือนกันแล้วก็จะไม่มีการแจ้งเตือนใดๆนะคะ